สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาตัวบำรุงเส้นผมให้นุ่มรื่น พร้อมบำรุงเม็ดสีผมให้เข้มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้ผมที่งอกขึ้นมาใหม่เป็นสีผมตามธรรมชาตินะคะ จากที่จะงอกมาเป็นหงอกใช่ไหม แต่ให้เขาเปลี่ยนเป็นสีผมตามธรรมชาติของเรา นี่เลยค่ะ ทางร้านแนะนำเป็นมาส์กปิดผมหงอกของ 4YL ค่ะนะคะ เด็ดมากๆค่ะ ใครยังไม่เคยลองนะคะ ต้องลองแล้วนะทุกคน นอกจากเขาจะบำรุงเม็ดสีผมของเราให้เข้มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ผมงอกขึ้นมาใหม่ของเรานะคะ ไม่หงอกนะคะ เขายังช่วยนะคะบำรุงนะคะ เส้นผมของเราให้นุ่มลื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ แล้วยังลดผมร่วงได้ด้วย เพราะว่าเขาจะค่อยๆบำรุงเนาะรากผมของเราให้แข็งแรงอะค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองต้องลองนะคะ สามารถกดสั่งที่ตะกร้า TikTok Shop หน้าช่องของแชมพูสมุนไพรปิดหงอกได้เลยค่ะ